ครับพี่น้อง นี่พามาดูของดักกุ้งครับ ดักกลางวันครับ ว่าจะมาดักปลาซิวนะครับ เห็นของพี่คนหนึ่งเขาสอนวิชาทำสูตรครับ ว่าจะมาลองดักปลาซิวกลางวันครับ แต่ว่านี่กุ้งครับ ถือว่าเข้าหลายครับพี่น้อง น่าจะได้จักขีดสองขีดอยู่ครับนี่ สระนี่ดักไว้สองหลังครับ อยู่มุมนู่นหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวลองไปยกหลังหนึ่ง เขาจะมีเข้าไหม อีกหลังหนึ่ง หลังนี้มีไหม สีเงียบๆ โอ้ มีเหมือนกันพี่น้อง ถึงอยู่ครับผม ย่า เหยื่อเขานี่ได้ผลครับผม วิธีทำเหยื่อผมจะบอกทีหลังนะครับ นี่ครับ สองหลังมีแต้ม มีผลงานอยู่ครับ ถ้าหมายที่มีปลาซิว มีกุ้งนะครับ แต่ว่าปลาซิวไม่เข้าเลยครับ มีแต่กุ้ง ตอนแรกว่าจะมาดักเอาปลาซิวครับ ตอนกลางวัน พอได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง <coughs> ผลงานกุ้งดักกุ้งสองหลังครับ สะสะอยู่ครับผม กุ้งมีแต่ตัวงามอยู่ครับ ได้อยู่ครับ จักขีดกว่าๆ นี่ พอได้ก้อยอิ่มอยู่ครับ ผลงานสองหลังก็ถือว่าเด็ดครับ ทุกปีไม่เคยมีกุ้งนะครับสระนี่ ปีที่แล้วผมมาดักไม่มีกุ้งจักตัวเลย แต่ว่าปีนี้ตอนแรกว่าจะมาดักปลาซิวครับ ตอนกลางวัน มาดักไว้แต่ 7 โมงครึ่งเมื่อเช้านี่ เราเลยไปสวนไปตัดต้นมันครับ นี่ก็เกือบเที่ยงเลยกลับมาแต่สวนครับ เลยแวะดู ว่าจะเอาปลาซิวจังหน่อย กุ้งเข้าเฉยพี่น้องเอ้ย ฟลุกเลยครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นหัวอาหารปลาดุกครับ ผสมกะปิ ผสมข้าวสุก แล้วก็ใส่เนยด้วยนิดหน่อยครับ เนยที่เขา เนยเหลืองๆ นะครับ ผมก็พูดไม่ถูกหรอก เนยที่เขาจะทำขนมมันเลยครับ สามสี่อย่างครับ ผสมกัน ปั้นให้เหนียวๆ ครับ แล้วก็ใส่แยงมาดักครับ แต่ว่าถ้ามีพี่น้องสนใจสูตร คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู เป็นคลิปต่อไปครับ สูตรดักปลาซิวดักกุ้งครับ อันนี้ผมก็ผมจะลองครั้งแรกเลยนะครับ ทำตามเขาเหมือนกัน ได้มาจากพี่ที่ทำยูทูบเหมือนกันเลยครับ เขาไปดูเขาแล้วก็มาทำตามสูตรเขา ก็ถือว่าเข้าดีครับ กุ้งดักตอนกลางวันนี่ ปกติจะได้ตอนเย็นครับกุ้ง แต่ว่าวันนี้มาดักกลางวันก็เข้าครับ แปลกใจแต่ว่าทุกปีมันเคยมีกุ้งนี่แหละครับ เป็นสระนาครับ แต่ว่าปีนี้ไม่รู้กุ้งมาจากไหนครับ ตัวสวยๆ เลย เมื่อเหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง อยู่ทางกลับบ้านครับ เราจะแวะถ่ายชมอีกหลังหนึ่งครับ ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง เป็นสระข้างทางครับ น้ำแห้งแล้วเลยครับ พี่น้องอย่าบอกเขาเด้อ ผมมาขโมยกุ้งเขา สระเขารู้จักกันนี่แหละครับ แต่ว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยหากินหรอก จะมีเขามาหลังนี่ โอ้ หลังนี่เงียบครับ สงสัยไม่ค่อยมี หรือว่าเขาดักไปกินหมดแล้วก็ไม่รู้หรอก เพราะผมก็เห็นเขาดักเหมือนกันครับ คนในบ้านนี่แหละ นี่ได้ยุบหนึ่งครับผม เอาได้จะดักไว้ต่อครับ สรุปกับเขาสองหลังนั่นแหละครับ สระนี่สงสัยไม่มีกุ้ง ปลาซิวก็ไม่เข้าครับ หรือว่ามุ้งมันห่างโพดแล้วปลาซิวออกหลายคืน เอาไปแล้วครับผม ไว้ลุ้นเช้าพรุ่งนี้ต่อครับ